ขอตบหน้าหน่อย อุ้ย โอ้ เฮ้ย มีกล่อง เฮ้ย สามารถหลบได้ มาพลัง ถีบเต็มเปี่ยม โอ้โหยเอาละครับ วันนี้โก้อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Slap and Run วิ่งตบหน้า หนีจากการโดนไล่กระทืบ นั่นเองนะครับผม แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนววิ่งวิ่งสุดกวนกันอีกแล้วนะ โดยที่ในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นเจ้าตัวสีฟ้าตัวหนึ่ง ที่ใส่ถุงมือเตรียมจะตบหน้าทุกคนที่เราได้พบเจอ แม่เป็นการหาเรื่องให้โดนกระทืบจริงๆเลยนะ เราจะต้องวิ่งตบหน้าทุกคนแล้วก็ทำการวิ่งหนีนะครับ พาทุกคนไปเจอกับกับดักทั้งหลาย แล้วก็เอาตัวรอดกันให้ได้ น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งไล่ตบหน้าในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไปเลเวลที่หนึ่งโอ้โหขอตบหน้าหน่อย อุ้ย โอ้ ตอนนี้โอ้ยยิ่งตบยิ่งไวขึ้นเอ้ยโอ้โหตบตำรวจอืมมีปุ่มอุ้ยเฮ้ยวิ่งแบบนี้เอ้ามีคนไล่ตามมาแล้วใจเย็นอุ้ยโปโปโปมาพลังฝ่ามือไฟลุกอุ้ยเฮ้ยเริ่มโมโห นี่อ้าวสะดุดเองอีกเออแม่กำลังตบหน้าคนแบบเพลินๆเลยนะนี่โป๊ะโป๊ะมาโอ้โหหันหลังไม่รู้เรื่องนี้กำลังคุยกันอยู่โอ้โหโคตรหาเรื่องมาตอนนี้กระจุยวิ่ง speed นี่โอ้โห ตบหลังแอน <laughs> แม่ตอนนี้ก็เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วมาพามาเจอกับอืมใบเลื่อยนี่เฮ้ยอุ้ยตอนนี้ก็ดูสิอยู่กับอะไรเอ่ยเฮ้ยกระโดดถีบ สามจุดสี่แม่มีการเก็บเงินด้วยนะโอ้โหเฮ้ยมีการเลื่อนอันดับรู้สึกว่าเงินที่ได้มานี่ใช้ในการอัปเกรดพลังการเตะเฮ้ยโอ้โหสองขั้นไป ตีตำรวจตบ ตบหลังมาโคตรหาเรื่องตอนนี้เฮ้ยผู้คนเริ่มจะโมโหมา speed นี่วิ่งหนีคนแบบว่าผ่านพ้นแน่นอนโอ้โหเดินใส่ตูดแม่โดนตบตูดไปสิใจเย็นเอ้ยดีดมันโอ้ยเอ้าโอ้โหลืมดูฟื้นคืนชีพไปเพื่อนหืมมาหาเรื่องต่อเฮ้ยไม่เจียมหืมตอนนี้ฝ่าเท้าพิฆาตอุ้ยเฮ้ยกระเด็นไกลหืมเอาละเลื่อนอันดับอืมจอมตบอันดับเพิ่มขึ้นโอ้โห อันนี้คืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นการเร่งความเร็วในการหนีมาอัปเกรดปรึบเข้าไป อุ้ยได้หลายขั้นการเตะด้วยไปเพื่อนด่านที่สามมารู้สึกว่ายิ่งเล่นเราก็หืมยิ่งตบได้แรงขึ้นนี่อุ้ยหูหลบซ้ายขวากับดักโคตรเยอะโอ้ตำรวจนี่ตบไฟลุกเฮ้ยมีกล่องเฮ้ยสามารถหลบได้มาแล้วก็ตบอีกรอบนึงโอ้โห แม่เป็นชายที่สุดเกรียนมาไม่มีใครรอดพ้นฝ่ามืออันนี้ไปได้อืมตบตำรวจเอ้ยเอาละตอนนี้เราก็ตบเป็นคู่ มาพลังถีบเต็มเปี่ยมโอ้โหเฮ้ย เจ็ดจุดสี่ ตบไปได้ แปดสิบ ครั้ง ถ้าตบได้ เก้าสิบห้า เราจะได้ สาม ดาว น่าเสียดายนะ คราวนี้มีการอัปเกรดเงินที่เราได้อย่างนั้นเหรอ อย่าพึ่งละกัน อัพพลังเตะนี่เพื่อการคูณเงินอู้แล้วก็อีกสองด่านเราจะไปตบคนที่สถานที่ใหม่ ไป มาคราวนี้อู้ย speed อืมพุ่งตัว เฮ้ย มีการเก็บกุญแจ แม่น่าจะเป็นของพิเศษ มาตบคนให้ได้เยอะๆ เฮ้ย โอ้โหเกือบโดนใบเลื่อย ใจเย็นหลบกล่องโอ้โหคน เฮ้ย โดนใบเลื่อยปั่น มาโชะ <laughs> นี่สุดเกรียน ไปโป๊โป๊สองมืออุ้ยอยากจะให้ฝ่ามือใหญ่กว่านี้จริงๆมาจะได้ตบง่ายอุ้ยเฮ้ยหลบซ้ายขวาอุ้ยยิ่งวิ่งแบบหืมซ้ายขวาคนพวกนี้ก็จะตามเราได้โอ้โหยฝ่าเท้าพิฆาต มาถึงโบนัสเลเวลไป โอ้โหมีคนเยอะอย่า ได้กุญแจครับผมเฮ้ยตบแจกัน <laughs> อุ้ยขี่จักรยานนี่ตบซ้ายขวาโปะปะโปะปะอือไปเด้งดึงโอ้โหแจกันอีกแล้วนี่ตอนนี้ก็เก็บแต้มแบบอืมมากมายครับผมเดินฝ่าไปโอ้ โหโคตรเกรียนนี่ตบแบบไม่เลี้ยงเฮ้อโอ้โหคราวนี้ เก้าจุดแปด โอ้โห กลายเป็น เก้าจุดหก มาที่สถานที่ใหม่เป็นบอลลูนลอยฟ้าเดี๋ยวขอทำการอัพการวิ่งนิดหนึ่งนะป๊าบป๊าบมาพลังเตะด้วย เงินหมดอัพแบบว่าการได้เงินนิดหน่อยละกันปริงไป มาหันหลังก็ตบโอ้โหโอ้โหตบทุกคนนี่คราวนี้จะไม่มีใครที่ไม่โดนตบเฮ้ยแล้วก็มาดีดโอ้โห มันจะไล่ตามทันแล้วเอ้า speed นี้โอ้โห เกือบไปแม่คนตัวใหญ่โมโหนี่ยิ่งเราโยกซ้ายขวามันจะยิ่งตามเรามาได้อืมเอ้ยอุ้ยเอาไงมาดิโป๊ะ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 โอ้โห ถึงเวลาการเตะขั้นสูงสุดอืมเป็นไง ลอยไปที่โอ้โห แปดจุดแปด อืมไม่ค่อยจะเยอะอีกสี่ด่านเราก็จะไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งไป อะไรคุยอะไรกัน โอ้ยกุญแจครบสามดอกแล้วแม่เกือบจะลืมเรื่องกุญแจไปเลยนะเอาละโจ้ไป speed โอ้ยดีดไม่โดนมาสมมุติว่าเราวิ่งช้าๆจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยดูสิคนพวกนี้จะตามมาทันไหมโอ้ยมันจะไล่เรากระโดดจับ แม่เกือบจะโดนเจ้าคนตัวใหญ่พุ่งใส่แล้วนะจ้า โอ้โหเท่าไหร่อืมเดี๋ยวเราจะลองทำให้โดนจับได้ดูสิเฮ้ยของขวัญพิเศษน่าจะเป็นเงินที่จำนวนมากปั๊บปั๊บปั๊บอ่าเปิดเพิ่มจึ๊บจึ๊บเออเปิดต่อโอ้โหได้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาละตอนนี้อัปเกรดพลังการเตะปั๊บอ่าไป ลองให้โดนกระทืบหน่อยสิแม่เราจะต้องสโลให้ช้าที่สุดดูสิอุ้ยมามาเพื่อนมาดีแน่จริงอุ้ยจะโดนจับมาวิ่งให้ช้าที่สุดเฮ้ยฟืดฟืด อุ้ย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 โอ้ไม่โดนเอ้าฟื้นคืนชีพอือหือมาคราวนี้ก็กระโดดเตะแบบรุนแรงนี่พลังเต็มเปี่ยมโอ้โห มาพลังไฟลุกอุ้ยสิบเอ็ดดูสิโอ้โหก็ยังตบไปได้ไม่เยอะอืมอันดับก็ช่างมันก่อนละกันด่านที่สี่แล้วเพื่อนอัพพลังเตะมาคราวนี้เราจะเน้นแบบว่าตบให้ไม่พลาดกันเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บอือหือมาเถอะอืมแล้วก็เราจะล่อให้เอ้าฟื้นคืนชีพอย่าลงมานี่อือหือจะบอกว่าอยากจะตบให้มากกว่านี้เจอกับดักตายเลยเมื่อกี้ปั๊บปั๊บปั๊บมาล่อให้มันโดนเอ้าเฮ้ยโดนอีกทีนี่ตายเลยมาคราวนี้ก็ตบเยอะๆแล้วก็จะล่อให้เจ้าพวกนี้ไปเจอกับดักเฮ้ยพุ่งหนีไป มาแล้วก็ไปเลยเพื่อนตบตรงนี้มาเติมเกจให้เต็มปั๊บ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 โอ้โหเตะเบา เฮ้ยเสียดายไฟไม่ลุกเออ ไม่อยากจะอัพละ speed อัพแต่พลังเตะละกันจะได้เงินแบบเยอะๆโบนัสเรเวล ไป คราวนี้โอ้โหโอ้โห คนแค้นมีมากมายมหาศาลอู้เดินขบวนปั๊บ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 อืมเก็บเหรียญครับผมเฮ้ยได้เงินเอาละเด้งดึงโอ้โหแม่มาเป็นแถวไม่มีรอดหรอกอืมเก็บเหรียญปั๊บปั๊บมาต่อเพื่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโอ้ยไฟลุกเฮ้ยโคตรแรงเฮ้อ เฮ้ยคราวนี้รุนแรงที่สุดอืมอ่ามาตบคนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอัพพลังเตะอืมสามขั้นไป ตบหลังมันโอ้โหอยากจะให้มีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนไม้อะไรแบบนี้บ้างนะอืมลูกเล่นจะได้มากขึ้นตามกันมาเอ้ยโอ้โหโดนดีดเอ้าเฮ้ยมันมาแล้วใจเย็นเราจะต้องชะลอกันหน่อยมาตบด้านหน้าแล้วก็โยกซ้ายขวาเฮ้ยมานี่ใบเลื่อยปั่นมันโอ้ยปั่นตัวเองอีกฟื้นคืนชีพปุ๊บอือหือพวกคนหายไปหมดเลยนี่คราวนี้อุ้ยจะไหวหรือเปล่าโอ้โหพลังไม่เต็มเฮ้ยเตะกระเด็นไปกี่บ้านวะเนี่ยอือหือเก็บเงินเพิ่มไปอัปเกรดพลังเตะสองขั้นแล้วก็การวิ่งไวอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะคราวนี้ก็ไม่สนใจอะไรแล้วมาอือหือตบหน้าครับผมแม่ตบไม่รู้กี่ร้อยตัวขอดูพลังเตะในคราวนี้อือปั๊บปั๊บปั๊บมาโอ้โหอย่าอยู่กันแบบนี้สิมันเตะไม่ได้ครับผมโอ้โห ได้ประมาณสิบอืมขอเตะแบบแรงๆสักครั้งหนึ่งได้ไหมปั๊บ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 เอ้ยได้อยู่เออรุนแรงครับผมโอ้โห นี่แหละที่รอคอยอุ้ยมีกล่องด้วย <laughs> เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ไปเจอกล่องวะเนี่ยเอาละคราวนี้เตะใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โห ต้องเจอกล่องเออโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะก็เป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากมายมีแต่การอัปเกรดแล้วก็วิ่งตบคนให้สะใจไปอย่างนั้นแหละจริงๆน่าจะมีพวก skin หรือว่าถุงมือแบบใหม่กันนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ